รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มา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 สิเรามารวมกัน Stop คอรัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดีเด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยเรานี้มีความเจริญ
โอ้ยเก่งมากลูกเพราะมากเลยแล้วก็มีเสียงพ่อคิดว่าเพลงต้องดังพลุแตกไปเลยพ่อคิดว่าคนทั้งประเทศต้องตามฟังเพลงของลูกแน่นอน
ขอบคุณครับครู พี่ขอบคุณน้องๆด้วยนะ
ขอบคุณครับผม
ที่วันนี้ช่วยอุตส่าห์มาเตรียมงานให้พี่
ครับผม
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะครับ
เออก่อนกับพี่จะไป ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ได้สิ มามามา
มามามา
พร้อมกันเลยครูมา
มาลูกเข้ามา
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะคะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เออเด็กๆยังไงครูฝากเก็บห้องด้วยนะลูกนะ
ได้ครับได้ไปไปครับครูครับ
อีกนิดเดียวลูก พัฒนาอีกนิดเดียวแค่นั้นนะโดยเฉพาะท่อนสร้อยนะลูกต้องทำให้ได้อารมณ์เพราะว่าคนจะสนุกสนานกับลูกเพลงนี้รับรองว่าดังพลุแตกแน่นอน
ครับครู
ฮ่อทำแทบตาย คนดูพันสาม
พันสามยังดี เราร้องคอแทบแตก คนดูสองร้อยห้าสิบเอง
ไม่ดังก็งี้แหละ
กูว่านะ ถ้าพวกมึงสองคนอะไปเกาหลี กลับมารอบเดียวมึงปังแน่
ไปเรียนร้องเต้นเหรอ
เปล่าไปทำศัลยกรรม เฮ้ยกูไม่ได้ว่านะ แต่เดี๋ยวนี้ใครเขาก็ทำกันอะ
ไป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 ไม่ฟังไม่ฟัง
อะไรอ่ะ
เมื่อวานอะเราไปฝึกงานกับพี่พรศักดิ์มา ถ้าเราร้องเพลงนี้ได้ แล้วก็อ่านโน้ตได้ เราดังแน่
แล้วอย่างนี้คนอื่นเขาจะไม่รู้หรอว่าไม่ใช่เพลงของเราอ่ะ
เขายังไม่ได้อัดเลย เมื่อวานโปรดิวเซอร์เพิ่งไฟเขียวเอง
ถ้าเราชิงไปก่อน ก็ไม่มีใครรู้นี่ว่าเราไปของเขามา
One two three.
มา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 สิเรามารวมกัน Stop คอร์รัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดี เด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยนี้มีความเจริญ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาดี
ใช่คลิปที่เราโพสต์ปะ
อืม แล้วนี่อะไรอ่ะยอดวิววะ
ทะลุหนึ่งล้านแล้ว
ไม่ได้
ดูเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูคอมเมนต์ เฮ้ยมันเต็มเลย เฮ้ยเราจะดังแล้วเราดังแล้ว
พี่ก็ได้มีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมมาก
เออเราเล่นกันอีกทีวันไหนนะ วันอาทิตย์หน้าปะ
อ้าวไม่ใช่วันศุกร์เหรอ
ศุกร์เย็นนั่นมันนัดซ้อม
อ๋อเออว่ะโทษทีช่วงนี้เบลอๆอะ
อาทิตย์นี้เล่นที่ไหนอะ
สยามสแควร์วอล์กกิ้งสตรีท
เฮ้ยพวกเธอ เคยเห็นเพลงใหม่เพลงฮิตนี้ยังวะ
สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆพวกเราคือน้องๆที่พี่แมทผู้จัดการพี่นัดไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ขอวอร์มเสียงก่อนนะ แล้วก็อันนี้คือโน้ตดนตรีเพลงใหม่พี่ ที่พี่จะเล่นกับพวกเราวันนี้นะ ลองศึกษากันดูก่อนนะ มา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 สิเรามารวมกัน Stop คอร์รัปชัน ต่อต้านคนโกงไม่ดีเด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยเรานี้มีความเจริญ
เพลงมันคุ้นๆปะ มันเพลงเดียวกัน
เพลงในนั้นเลย
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่ควรไปยุ่งเรื่องชาวบ้านมาวะ
พี่คะ
ครับ
พี่เป็นคนแต่งเพลงนี้เองเหรอคะ
ใช่ครับทำไมอ่ะ
เอ่อ มันคือเพลงนี้หรือเปล่าคะ
เฮ้ย ใช่ครับ น้องๆที่ผมไปเล่นด้วยวันนี้โชว์ให้ผมดู
ขโมยของเราไปเราก็ต้องแจ้งความแหละ
เออแต่ที่ดูจากคลิปน้องๆยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยนะพี่ เราว่าเราลองไปเจรจากันดูก่อนไหมครับ
ถ้างั้น รอครูอยู่ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวครูรีบไป
เออพี่คะคือดูเหมือนว่าน้องเขาจะไปเล่นเพลงนี้สดแถวโรงเรียนคลองเจ็ดบ่ายนี้ค่ะ
ขอโทษนะครับ พี่ให้พวกเขาเล่นสดก่อนพี่ไม่ได้จริงๆ พี่ขอตัวก่อนนะครับ
รออะไรอ่ะรีบตามพี่เขาไปเร็ว
ไปดิเดี๋ยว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 คือลิสาอยู่แถวนั้นเดี๋ยวให้ลิสาดักไว้ก่อน ดีดีดีเอาเลย
โทรศัพท์
เฮ้ยรอด้วย ลิสาถ่วงเวลาไว้ให้หน่อยนะ
แน่ใจแล้วเหรอว่าถูกที่อ่ะ อ๋อเจอละ ได้ได้เดี๋ยวถ่วงเวลาไว้ให้
แผนคือ
ไม่มีแผนอ่ะ เบอร์รี่มีไอเดียไหม
แยกย้ายหาให้เจอชวนคุย
ตามนั้น
ง่ายนะ
นี่คือตื่นตั้งแต่ตีสามอะเพราะว่าเล็งตรงนั้นถ้าไม่ได้ตรงนั้นคือ
คือตรงนั้นมันดีใช่ไหมแม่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 มากันแต่เช้าเชียวนะ กูไม่ได้ที่หรอ
เอาก็เพื่อนจะขึ้นแสดงทั้งทีก็ต้องมาเร็วๆหน่อยดิวะจะได้ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆได้ไง
เฮ้ยแต่เราไม่คิดเลยนะเว้ยว่าพวกไอ้ป๊อปปี้ไอ้เมโลดี้อ่ะมันจะมาไกลได้ขนาดนี้อ่ะ
คนเราก็ต้องมีทั้งความสามารถมีทั้งดวงเป้าวะ
โอ้ยคือมึงจะบอกว่าพวกมันดวงมาแรงว่างั้น
ใช่ดิ
เอาช่วงนี้ดวงพวกมันอาจกำลังมาหมอดูทำงานหนักไง
แรงมากนี่ถ้าเขาเปิดแล้วเข้าไปด้วยกันไหม
ไปดิไปดิ
หน้าเวทีเลยนะ
นี่กูมาจองที่ให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะต้องขอบคุณกูนะคะ
ยังไม่ได้กินข้าวนะ
เออร้อนมากคือยมมาก
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิบ ชิแล้วก็หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า หกเจ็ดแปดชิ
ครูไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเพลงที่พวกเรากำลังเล่นเป็นกระแสในโลกโซเชียลได้โด่งดังขนาดนี้
แหมก็ครูสอนไว้ดีนี่คะ
ไปทุกคนเตรียมตัวกันอีกสามสิบนาทีเรากำลังจะเริ่มละ
อ๋ออย่างนี้
ขอโทษนะคะ ห้องน้ำไปทางไหนล่ะคะ
อยู่ใต้ตึกสองครับ
เอ่อตึกสองคือตึกไหนล่ะคะ
ก็ตึกสองครับ
เอ่อ
เดี๋ยวครูพาไปก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรมั้งค่ะเกรงใจ
ไม่เป็นไรครับ
ช่างเหอะสองคนรอบก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อีกรอบอีกรอบ
มามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อีกรอบไหมอีกรอบใช่เอาอีกรอบ หนึ่ง
พวกหนูคือกลุ่มที่กำลังเป็นไวรัลอยู่เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เออถ้าจะมาขอลายเซ็นน้องพวกหนูเล่นเสร็จก่อนได้ไหมคะ
พวกเธอไปเอาเพลงนี้มาจากไหน ฮะ ใครเป็นคนให้เนื้อให้โน้ตพวกเธอมา
ครูครับ เดี๋ยวผมลองคุยกับพวกเด็กๆดูเองครับ น้องๆครับ คืออย่างนี้นะ เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่พี่แต่งขึ้นมาเอง แต่มันยังไม่ได้เข้าห้องอัดและถูกเผยแพร่ ถ้าพวกเราบอกได้ ว่าเอาเพลงนี้มาจากใคร พี่จะได้ไปเอาเรื่องเขา แต่ถ้าพวกเราบอกไม่ได้ พี่ก็อาจจะต้องคุยกับคุณครูของพวกเรานะ
มาทุกคนมา มาวอร์มเสียงกันครับ มีอะไรอ่ะ เอ้าสวัสดีครับครู
ครับ
สวัสดีครับครูพรศักดิ์สวัสดีครับครูสง่าเฮ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่มาโรงเรียนของพวกเรา ผมนี่เป็นแฟนคลับตัวยงเลยครับ ว่าแต่ ครูมาโรงเรียนของเรา เพราะเพลงน้องๆใช่ไหมครับ พวกเรานี่สุดยอดเลยขนาดครูพรศักดิ์ยังมาดูเราเลย เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณเป็นครูของเด็กพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ครับคุณครู เนื้อเพลงและดนตรีที่เด็กๆเล่นกันอยู่เนี่ย มันเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเองและกำลังจะเข้าห้องอัดในวันศุกร์นี้ แต่กลับถูกเด็กๆน่ะเอาไปลงโซเชียลกันซะก่อน แล้วก็แถมยังเคลมเป็นของตัวเองซะด้วย
จริงเหรอพวกเธอ นี่พวกเธอเอาเพลงนี้มาจากไหน บอกครูมาสิ ฮะ ครูถามไม่ได้ยินเหรอ
หนูผิดเองอะค่ะ หนูเจอโน้ตเพลงของพี่พรศักดิ์เลยกะจะเอามาใช้ทำคอนเทนต์ ไม่คิดว่ามันจะ go viral ขนาดนี้
ก็แสดงว่าที่พี่เขาพูดมาก็เป็นความจริงใช่ไหม ครูนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ และครูก็ไม่ได้สอนให้พวกเธอเป็นคนทุจริต
พวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
ไม่ต้องพูดเลย นี่พวกเธอไปเอาคลิปของคนอื่นมาลงหน้าเพจตัวเองมันก็ผิดแล้ว มีใจศิลปินกันด้วย หัดใจเขามาใส่ใจเราบ้าง เอ่อผมต้องขอโทษแทนเด็กนักเรียนของผมด้วยนะครับ ผมขอจะแจ้งความเลยนะครับ
ทางเราเคาะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผิดก็ว่ากันไปตามผิด
ครูครับ ผมว่าอย่าเอาเรื่องน้องๆเลยครับ น้องๆก็แค่ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะ ก็แค่อยากจะมีชื่อเสียงแค่นั้นเอง
แล้วคุณคิดจะจัดการยังไงกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
งั้นให้พวกผมลบคลิปให้ไหมครับ
มันสายไปแล้วล่ะ เพราะเพลงนี้ไม่ได้ถูกเผยแพร่ไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเพลงนี้เป็นเพลงของพี่ เอาอย่างนี้ไหม จะเป็นอะไรไหม ถ้าพี่จะขึ้นไปร้องเพลงเพลงนี้กับพวกเราด้วย
คุณจะบ้าเหรอ ไม่ได้เตรียมตรงเตรียมตัวอะไรเลยนะชุดเชิ้ตก็ไม่มี
บางทีสถานการณ์ที่มันบีบบังคับก็ต้องยอมสุ่มเสี่ยงยอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับครู
แต่ทางโรงเรียนของเรามีให้ยืมนะครับ นี่พวกเรา เวลาเหลือเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบนาทีค่ะ
ยังทันอยู่ทุกคนเตรียมตัวกัน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานคอนเสิร์ต The Viral นะคะ
แน่นอนนะครับว่าพวกเราจัดกันเต็มอิ่มแน่ๆโดยเพลงแรกของเรานะครับจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้เลยนอกจากเพลงที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้นะครับทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
มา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 สิเรามารวมกัน stop คอร์รัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดีเด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยนี้มีความเจริญ ยุคนี้ยุคพัฒนาพวกเรามารวมใจกัน ทำงานสร้างสรรค์เป็นผลงานละครเพลิดเพลินชาติไทยเจริญคนไทยร่วมเดินร่วมพัฒนาปปชเขาก็มาคิดนำพากิจกรรมรับรองเยาวชนต่อต้านทุจริต ใช้ทฤษฎีสตรองพอเพียงความรู้ต้องตื่นรู้มุ่งมองข้างหน้าไปสังคมน่าอยู่ดูที่อาทรเอ่อรีมีน้ำใจสุดท้ายคือโปร่งใสคอร์รัปชันหมดไปให้ไทยเจริญ มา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 สิเรามารวมกัน stop คอร์รัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดีเด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยนี้มีความเจริญ ยุคนี้ยุคพัฒนาพวกเรามารวมใจกัน ทำงานสร้างสรรค์เป็นผลงานละครเพลิดเพลินชาติไทยเจริญคนไทยร่วมเดินร่วมพัฒนาปปชเขาก็มาคิดนำพากิจกรรมรับรองเยาวชนต่อต้านทุจริต ใช้ทฤษฎีสตรองพอเพียงความรู้ต้องตื่นรู้มุ่งมองข้างหน้าไปสังคมน่าอยู่ดูที่เอื้ออาทรเอื้อรีมีน้ำใจสุดท้ายคือโปร่งใสคอร์รัปชันหมดไปให้ไทยเจริญ มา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 สิเรามารวมกัน stop คอร์รัปชันต่อต้านคนโกงไม่ดีเด็กไทยไม่ทนคอร์รัปชันต่อต้านทุกๆวิธีถ้าทุจริตไม่มีประเทศไทยนี้มีความเจริญ
พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่มารวมตัวกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ทำให้คลิปของพวกเราเนี่ย go viral แต่เราจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้เลย ถ้าไม่ใช่เพราะบทเพลงแล้วก็เนื้อเพลงของพี่พรศักดิ์ เพลงนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของพี่พรศักดิ์ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่พรศักดิ์ด้วยค่ะ
ได้ข่าวว่าพวกเธอเจ๋งเหรอ พี่ขอสักเพลงดิ
One two three.
สวัสดีค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าได้รับความรู้เยอะมากเลยค่ะ จากปกติแล้วว่าหนูอะค่อนข้างที่จะรู้เกี่ยวกับการแสดงอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาวันนี้ก็ได้รับเพิ่มมากขึ้นไปอีกจากเดิม
ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ แล้วก็ได้รู้จักพี่ๆค่ะ ก็ได้รู้จักเพื่อนที่ไม่รู้จักด้วยค่ะ
ก็ได้ความสนุกสนานค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็นำไปปรับใช้ได้ตอนม หก ค่ะ ซึ่งจะเรียนเรื่องการแสดง
สำหรับหนูนะคะได้ความรู้เยอะมากเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบดูละครแล้วก็การแสดงละครเวทีอยู่แล้วแล้วก็เลยอยากรู้ว่าการทำงานของการแสดงละครหรือว่าละครเนี่ยมีเบื้องหลังการทำงานเป็นยังไงค่ะซึ่งวันนี้พี่ๆก็ให้คำตอบเยอะมากและก็น่าจะเอาไปใช้ได้จริงสำหรับการที่จะไปเรียนต่อหรือว่าการที่จะแสดงละครต่อในตอนม หก ค่ะ
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะชอบเวลาที่ให้ทำกิจกรรมแบบส่วนร่วมกับเพื่อนๆนะคะในการคิดบทต่างๆนะคะแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าสันทนาการเนาะแบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยชอบมากค่ะเพราะว่าแบบเราได้รู้ถึงแบบ การอยู่ด้วยกันความสามัคคีกันนะคะ ในการเล่นเกมในการเชื่อใจกัน แล้วก็การทำงานร่วมกันมากขึ้นค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะเป็นเออกิจกรรมของเมื่อวานนะคะที่เป็นการมีขวดน้ำขวดหนึ่งอะค่ะแล้วก็ให้แสดงเป็นสิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็เออทำให้เรามีความคิดตามไปด้วยใช่ค่ะ
ส่วนของหนูนะคะเป็นกิจกรรมล่าสุดเลยค่ะที่ให้เราจับไหล่เพื่อนแล้วก็เดินค่ะมันฝึกเรื่องความไว้ใจในตัวเพื่อนของเราด้วยค่ะ
ค่ะก็สำหรับเรื่องการทุจริตแล้วก็การคอร์รัปชันนะคะ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าสองคำนี้เป็นคำที่ได้ยินบ่อยและแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็ปรับใช้กับตัวเองได้ค่ะในชีวิตประจำวันทั่วไปก็โตไปไม่โกงนะคะ เป็นคนดีค่ะโตไปเป็นคนมีคุณภาพในชีวิต
คือการที่เราจะเอาไปต่อในตอนที่เราโต เพราะว่าสังคมไทยอะค่ะต้องการเด็กที่มีประสิทธิภาพที่ไม่ไปคอร์รัปชันตอนโตแบบว่ามันจะได้สร้างสังคมที่ดีขึ้นค่ะ
ทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆของสังคมไทยค่ะ เพราะว่าสังคมไทยในสมัยนี้มีการคอร์รัปชันทุกรูปแบบแล้วก็ทุกสังคมมักจะมีการคอร์รัปชันค่ะ เรื่องง่ายๆที่ใกล้ตัวก็เช่นการทุจริตการสอบค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราทำแล้วเราติดเป็นนิสัยแล้วไปทำในอนาคตอาจจะทำให้เกิดเรื่องใหญ่หรือว่ามีความผิดร้ายแรงได้ค่ะ จากเรื่องนี้นะคะก็ทำให้หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เด็กไทยทุกคนควรจะตระหนักรู้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากที่พี่ๆทุกคนได้เอามาบอกพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงคนทางบ้านนะคะว่าการทุจริตกับการคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรอย่างมากนะคะ เราก็ควรจะมีจิตสำนึกในตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะให้ฝากเตือนคนอื่นด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวนะคะ ก็ช่วยๆกันนะคะ อยู่ในสังคมเดียวกันช่วยกันนะคะ
ครับผมต้อมนิรันดร์นะครับหรือต้อมธนพลในฉายาลิวงการลิเกก็คือนิรันดร์อัญชลีครับวันนี้ก็ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้เอ่อเล่นกับน้องๆเยาวชนจริงๆเลยนะครับก็รู้สึก ดีใจนะครับแล้วก็รู้สึก เราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพื่อผลักดันการทุจริตของสังคมในโครงการนี้แล้วก็รู้สึกยินดีกับน้องๆที่ได้มาทำงานร่วมกันครับสำหรับละครต่อต้านทุจริตนี้นะครับต้อมคิดว่าน่าจะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าคนที่คิดพล็อตเรื่องมาก็ทำให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับในการสื่อสารออกไปก็หวังว่าคิดว่าน่าจะเข้าถึงกับเยาวชนและคนทั่วไปอย่างแน่นอนครับ
พ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติมา ร่วมแสดงละครต่อต้านทุจริตเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงนะครับครับก็สนุกครับเล่นกับลูกๆเด็กๆครับก็วันนี้ก็ถึงจะเป็นละครสั้นแต่ก็ได้เนื้อหานะครับแล้วก็ได้ใจความแล้วก็จุดประสงค์ก็คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับในการถ่ายทอดทางบทละครยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมต้าวหยองยุวเดชระเบียบวาทศิลป์นะครับมันก็เป็นอีก ละครสั้นที่ทำให้คนแบบว่า มีความแบบทุจริตคิด นอกเหนือจากสิ่ง ทำความดีอะไรอย่างเงี้ยผมเป็นครูแล้วผ่านอะไรมาเยอะแบบว่าทุจริตอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นยังไงมันไม่ดีก็เห็นเด็กทำผิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถบอกสอนได้ครับเราอาจจะคิดแบบว่าเอ้ยทำไปเลยทำไปเลยเดี๋ยวมันไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นมาแล้วมันมันลำบากกับคนรอบข้างหรือว่ากับครอบครัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากถึงทุกคนนะครับผมอันไหนที่ดีที่ผู้ใหญ่สอนนะครับผมนำเอาไปใช้นะครับอันไหนที่สิ่งไม่ดีถ้าเราเตือนเขาไปแล้วเขาไม่ฟังก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเรา ได้เตือนความดีความแบบมีน้ำใจให้กับคนนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปทุมธานีนะคะ วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ ถึงแม้เราจะมีแค่หน้าที่นิดเดียวแต่พวกเรานั้นทำเต็มที่มากๆค่ะทำถึงสุดหัวใจเลยค่ะของพวกเรา
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
ก็มีเขินกล้องบ้างค่ะ
ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ เพราะว่าอยากเห็นเบื้องหลังการทำงานแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้มาถ่ายแบบนี้ด้วย
ประสบการณ์วันนี้ของหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยทำงานอยู่หน้ากล้องแบบนี้ แล้วรู้สึกว่า มันเราได้โอกาสที่มันไม่มีว่าใครจะทำได้ง่าย แต่พวกเรานั้นมีโอกาสที่จะได้ทำทางนี้แล้วค่ะ
แล้วก็พวกเราก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โรงเรียนแม่พาฟาติมาค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้กลับมาแสดงละครอีกครั้งหนึ่งถือเป็นประสบการณ์ดีๆของพวกเราค่ะ
ค่ะ ก็ได้มีการแนะนำต่อให้กับรุ่นน้องแล้วก็ คนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของพวกเราจากทางโรงเรียนแม่พระฟาติมาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ได้แบบข้อคิดหลาย ๆ อย่าง เช่น การที่จะทำอะไรก่อนหรือหลังก็คิดให้ถี่ถ้วนก่อนค่ะ ก็เกิดประโยชน์ในวงกว้างค่ะ เช่น บางคนเขาก็แบบในส่วนใหญ่ก็อาจจะได้แค่ได้รับความรู้ทางด้านของการทุจริตอย่างเงี้ยแบบอย่างน้อยอะค่ะ แต่ว่าการที่เรามาแสดงละครอะไรอย่างเงี้ยทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่ามันมีประโยชน์ยังไง มีผลเสียยังไง ถ้าเราคอร์รัปชัน
รู้สึกว่ามันเป็นอย่างหนึ่งที่ดีมาก ก็คือแบบว่าพวกเราเนี่ยอยู่ม.ปลายกันแล้ว แล้วมาแสดงละครแบบนี้ก็ทำให้น้องๆรุ่นใหม่ที่แบบว่าติดโซเชียลได้ดูกันไปด้วย ก็เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความรู้รอบตัวด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ได้ออกทีวีครั้งแรกก็ตื่นเต้นมาก
เป็นครั้งแรกที่ออกทีวีก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
สนุกค่ะ แบบว่าได้มา ฝึกการแสดงละครสร้างบทละครอะไรอย่างนี้ค่ะ ได้รู้จักหน้าที่ของตัวละครต่างๆ ได้รู้จักบทบาทของตัวละครนั้นๆค่ะ
ได้รู้จักหน้ากล้องและหลังกล้องค่ะ เพราะว่ามันจอสะอึ้งจึ้งมากค่ะ
เป็นประโยชน์กับการได้เรียนรู้ค่ะ เพราะว่าหนูจะเข้าคณะนิเทศอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากรู้เกี่ยวกับว่าเบื้องหลังยังไงแล้วได้พี่ๆมาอบรมก็เลยได้รู้ค่ะว่าเออเบื้องหลังมันต้องเรียนอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นะค่ะ ฝากถึงน้องๆนะคะ การทุจริตเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ น้องๆอย่าทำกันเลยนะคะ
การทุจริตเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ มันไม่ได้เกิดแค่ผลเสียแต่ตัวเรา มันเกิดผลเสียต่อผู้อื่นด้วยนะครับ
ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะพบกับการทุจริตเนี่ยค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งแบบการแซงคิวกันกินข้าวอย่างเงี้ยเราอาจจะมองว่ามันสะดวกเราเราต้องรีบเวลา แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงผู้อื่นด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ดีต่อผู้อื่นด้วยเหมือนกันค่ะ
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน
เยาวชนไม่ทนคอร์รัปชัน